สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer ครับ เกมที่คุณกำลังรับชมคือ Silent Hill The Short Message นะผม เป็นเกมฟรีใน PlayStation 5 นะผม ไม่ใช่ demo แต่อย่างใดนะผม แต่เป็นเกมที่ภาคนี้ปล่อยฟรีนะผม ซึ่งเนื้อเรื่องคงก็ไม่ได้ยาวเหมือนภาคอื่นๆนะผม ก็ Silent Hill ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับภาคอื่นด้วยเปล่านะ
Seeking a connection with others
การหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้อื่นเป็นสัญญาณความอ่อนแอ
is a sign of weakness. It's running away.
มันจะวิ่งหนีออกไป
The strongest animals don't form groups.
สัตว์ที่แข็งแกร่งนั้น จะไม่รวมกลุ่มกัน
They act alone
มันจะลุยเดี่ยว
and need only themselves to survive.
มีเพียงแค่ตัวมันเองที่จะเอาตัวรอดได้
Those who betray themselves
ผู้คนที่
to fit into a group are pathetic.
ทรยศพวกเขา ที่อยู่ในกลุ่มนั้นคือพวกไร้สาระ
There's no beauty in living like that.
ไม่มีความงดงามอาศัยในนั้นหรอก
I want to be strong on my own,
ฉันอยากจะเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยตัวฉันเอง
without a group.
โดยที่ไม่รวมกลุ่มกับใคร
If there were only someone
ถ้ามีใครสักคนเข้าใจเรื่อง
who would understand that
นั้นแล้วก็
to adult me.
ถึงตัวฉันที่เป็นผู้ใหญ่ คือง่ายๆ คือพวกที่ฝากความหวังไว้กับคนอื่น หรือว่าอยู่ร่วมกับผู้อื่นคือพวกอ่อนแอนะผม ผู้ที่แข็งแกร่งก็คือผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะผม ภาพสวยมากเลยนะครับ ขออภัยที่แปลได้ไม่100%หรือว่าติดขัดนะผม คงไม่จบใน part เดียวหรอกมั้ง
Maya.
มายา กูขอลดเสียงในเกมนี้มันน่ากลัว Silent Hill ก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมว่าเกมนี้จะหลอนมากแค่ไหนอะในตระกูลนี้ปัดประสาทแน่นอนครับผม แล้วผมไม่เคยเล่นภายใน Silent Hill สักภาคเลยนะผม หนังก็เคยดูแต่ฉาก death scene นะผม
But
เดี๋ยวนะ
wasn't I just...
ไม่ใช่ว่าฉันอยู่ที่ ฉันอยากให้เธอดูอะไรสักหน่อยน่ะ ช่วยมาที่วีล่าได้ไหม
Oh, yeah.
อ๋อใช่แล้ว
Maya told me to come here.
มายาบอกให้ฉันมาที่ นี่นี่ เหมือน Home Sweet Home เลย Home Sweet Home ใน PS5 ก็มีนะผม แต่ว่าไม่เอาแล้วกัน เล่นไม่จบแน่อย่างเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอลองแปลดิ แผนการสร้างแคเทนดอสขึ้นมาใหม่ แคเทนดอสเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในฐานที่มั่นชายแดนที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ผู้ที่อาศัยอยู่ในวัย 20 กว่าๆเริ่มจากมีจำนวนมากทำให้เกิดความกังวลเนี่ยให้ไปกัน จุดมุ่งหมายของโครงการในวงจุดมุ่งหมายของโครงการนี้คือการสร้างแคนเทน เดลขึ้นมาใหม่และฟื้นฟูกลับมารุ่งเรืองในอดีตและคอยช่วยเหลือบริษัท ในการลงทุน
Wow.
โอ้
So this place didn't always suck.
ที่นี่มันไม่ได้ห่วย
Our parents dreamed of this?
มาตลอดนี่นา พ่อแม่เคยฝันอย่างนี้เหรอเนี่ย
It won't open.
ไม่เปิดแฮะ เอมิลี่เธอเป็นอะไรไหมหลับอยู่หรือเปล่าถ้าหลับอยู่แล้วก็โทษทีนะที่ทำให้เธอตื่นน่ะ เมื่อวานไม่ได้เห็นมาเธอมาทำงานเลยเป็นอะไรหรือเปล่า ได้กินยาหรือยังจากเอมิลี่นะผม ข้อความถึงเราถึงเอมิลี่นะผมจากมายาคนที่ชวนเรามาที่นี่นะผม อันเดิม
Everyone's losing their futures. That's all adults are. A slave to the system.
นั่นแหละ ผู้ใหญ่เขาเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นทาสของระบบ จู่ๆประตูก็เปิดเอง
Where are you, Maya?
เธออยู่ไหนนะมายา เอ้ยมีตุ๊กตาเด็กด้วย28 กันยายน ปี 2021 หนังสือประชุมชั่วคราวถึงชาววิลล่าทุกคนเราได้รับคำถามมากมายเกี่ยวกับการบริหารจัดการอาคารหลังที่มีข่าวล่าสุดเราจึงอยากจะประชุมชี้แจงนโยบายอย่างเป็นทางการมากขึ้นเราหวังว่าคุณจะหาเวลามาเข้าร่วมได้
Maya?
มายา อะไรเนี่ย Don't be manipulate เหรอแล้วก็believe yourself อย่าถูกใครชักจูงจงเชื่อมั่นในตัวเองอ๋อไม่ใช่ yourself your sense จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง โอ้โหมีสเปรย์เพียบเลย
Did Maya do this?
นี่ฝีมือของมายาเหรอ
CB.
CB
Cherry Blossom.
ซากุระบาน
That's Maya's signature.
นั่นคือ
She's
ลายเซ็นของมายานี่
amazing.
ยายนั่นเก่งอยู่เสมอนะ อุ๊ย
The city's a blank canvas,
เมืองแห่งนี้มันก็ เหมือนใบผ้าที่กว้าง
begging for us
เปล่า
to paint it with our hopes and dreams.
ขอ ให้เรา อ๋อกระดาษว่างเปล่าขอให้เราแต่งเติมมันด้วย ความฝันและความหวังของ
I want to show the hidden side of girls, their impulses,
เรา
Their urges.
ต้องการแสดงด้านที่ซ่อนเร้นของสาวๆให้เห็นถึงแรงกระตุ้นและแรง กระตุ้นของเรากับเขาโอ้โหนี่มันคนจริงกันนี่หว่า
What are you hiding inside?
แล้วเธอซ่อนอะไรอยู่ข้างในล่ะ นี่เขาใช้คนจริงเลยนี่หว่าไม่ใช่
Don't worry about what people think.
โมเดลเกมนะ ไม่ต้องสนหรอกนะผู้คนที่คิดยังไงนะ
Be proud.
อย่าเข้ามาใกล้ ภูมิใจเข้าไว้สิ เอาหน้ามาใกล้อย่าง <laughs> โคตรใกล้เลยเมื่อกี้
<sighs> How could I ever be proud of myself?
ฉันจะภูมิใจตัวเองได้ไงกันล่ะ ศิลปินกราฟฟิตี้สีสเปรย์ผนังเปล่าที่คือสิ่งที่คุณต้องการในเมืองโอ้ยอ่านไม่ออกเว้ยเมืองอะไรวะเนี่ยแคนเอาไม่ใช่เคสเทนทอสผนังของอาคารอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งเป็นผืนใบสลับศิลปินหลายคนโดยมีผลงานชิ้นใหม่ปรากฏขึ้นทุกวัน โซเชียลมีเดียสตาร์ซีบี มีดาราโซเชียลนำเสนอผลงานของเธอที่นี่ด้วยความหลงใหลใน ดอกไม้ของเธออลิฟิติฮาริส โดยใส่ชื่อของเธอชื่อย่อว่า CB ซึ่งย่อมาจาก ดอกซากุระ
Everyone can see how talented she is.
ทุกคนสามารถ เห็นพรสวรรค์
I couldn't be more different.
ในตัวของเธอ ฉันน่าจะแตกต่างได้มั่งนะ เมื่อกี้มันหลุดลงมาหัว เฮ้ยใครหัวเราะนะมีเรื่องเหรอ อุ้ยเหี้ยเอ้ย เอาเฮ้ย
Who's there?
ใครอะ โทษทีนะที่มาสายเอ้ยโทษทีที่ตอบช้านะฉันหลับไปน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะแล้วรู้สึกไงบ้าง ฉันโอเคดี จะไปพักแล้วล่ะ ไม่ได้ทำให้เธอตกใจกลัวอะไรหรอกใช่ไหม เอาจริงสิ ก็คงอย่างนั้นแหละแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันยังเหนื่อยอยู่น่ะ แต่ว่าอีกเดี๋ยวฉันก็จะตื่นมาแล้วนะ เฮ้ยห้องโล่งอกหน่อยเดี๋ยวอ่านใหม่อยู่ดิ
That's a relief.
เซรีดี DW คืออะไร อ๋อไม่ใช่เข้าใจแล้ว DW คือคำย่อ เอาจริงสิไม่ต้องห่วงหรอกนะ ทุกอย่างโอเคดีแล้วล่ะ ฉันยังเหนื่อยอยู่นะแต่ว่าอีกไม่นานฉันก็จะลุกขึ้นมาได้เหมือนเดิมแล้วล่ะ ถูกเอ้ยทำไมวัยรุ่นญี่ปุ่นวัยรุ่นฝรั่งเขาชอบใช้คำย่อเนี่ย ใครจะไปรู้กับเอเนี่ย DW
What's with this place?
ที่นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย
Why all the sticky notes?
อีนางน่าเกลียด ใครมาติดโน้ตแถวนี้เนี่ยมีน่าเกลียดแล้วก็ ขี้แพ้อย่างโง่เอ้ย ตอแหลใหญ่บ้าใหญ่ขี้แง ใหญ่อัปลักษณ์ ฉันเกลียดเธอใหญ่โง่เอ้ยใส่หัวไปซะ คืออะไรเนี่ยน้องคนนี้ โดนบูลลี่เหรอ
She never said anything nice.
เธอไม่เคยพูดอะไรดีๆอย่างนี้ เธอไม่เคยพูดอะไรดีอยู่แล้วนี่ อ้าวแสดงว่าก็ เคยมีเรื่องกับมายาดิแบบโดนบูลลี่เหรอ อะไรเนี่ยใช่แอมบูส การทารุณกรรมเด็กและการละเลยในเคเทนดอส การสำรวจสถิติเมื่อเร็วๆนี้แสดงให้เห็นอัตราการล่วงละเมิดเด็กในเมือง เคเทนสตัสเมื่อปีที่แล้วเกือบ2 เท่าของอัตราเฉลี่ยในประเทศที่พัฒนาแล้วอื่นๆในยุโรป ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้และความยากจนที่ตามมา
<sighs> My mom loved me.
แม่ของฉันรักตัวฉัน นี่ผมฝืนตัวเองมากนะ <laughs> มาอ่านเอกสารเนี่ยทั้งที่ไม่เคยมาก่อนนะเนี่ย วิยาติดยาเนี่ย
Antidepressants. I've taken enough medication.
อ๋อยาลด ความเครียด ฉันกินยาพออยู่เสมอ แสดงว่าเราตัวเราน่าจะเป็นคนที่ดูบูลลี่มากแล้วก็แบบเครียดจัดเลยแล้วก็กินยานี่ในการลดความเครียดนะผม นี่คือคำพูดที่เราโดนบูลลี่มาตลอดนะผมอีนางน่าเกลียดยายโง่ยายขี้แง อุ้ย สงสัยเลย ถ้ามันอยู่ในเมือง Silent Hill อย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าตัวเราที่อยู่ในเมือง Silent Hill เจอแบบนี้แสดงว่าเราน่าจะตายไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วตอนนี้เรากำลังตกอยู่ในฝันร้ายอย่าง และนี่คือ ใบมีดที่เรากรีดข้อมือตัวเองหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แหละ นี่เป็นความผิดของเธอ ใครกรีดเรากรีดหรือเพื่อนกรีด เรื่องร้ายเกิดขึ้นก็เพราะเธอ
I'm sorry.
แล้วก็กรีดฉันขอโทษนะ กรีดข้อมือตัวเองแล้วกรีดหลายครั้งก็ด้วยนะ
Sorry.
ก็ขอโทษจริง เรากรีดหรือเปล่าเนี่ย เรากรีด
Mom.
แม่คะ เราแสดงว่าเราต้องเครียดหนักมากเลยยาก็ช่วยไม่ได้เราถึงกรีดข้อมือตัวเอง แต่ก็ไม่ตายเนาะ เหมือนเพื่อนคงที่ผมเคยเห็นเลยอ่ะเขา แม่บอกว่าเคยเห็นเพื่อนผมในเฟซเขาลงภาพกรีดข้อมือตัวเองอยู่แต่เขาลบไปก่อนที่ผมจะเห็นนะแล้วแม่ผมก็มาบอกว่าเพื่อนลูกเป็นไรเปล่าทำไมเขากรีดข้อมือตัวเอง เอมิลี่แชทมา แล้วอนิตา แล้วเป็นไงบ้างอะเรื่องเธออะอนิตาเราชื่ออนิตาใช่ไหม อะไรเหรอ รุโซฮอตคืออะไรไม่ค่อยร่าเริงเหรอวันอื่นที่ผ่านมาเนี่ย ฉันไม่เป็นไรหรอก ลูกโซฮอตคำแสดงแปลว่าอะไรอ่ะ คงไม่ได้หมายความว่าแซ่บหรอกมั้งน่าจะไม่ได้หมายความว่าแบบร่าเริงมั้ง แล้วมันเป็นไรดีเธอไม่ต้องสนเรื่องฉันหรอก แง่ต้องสนสิ ฉันแค่จะไปเอากินยาน่ะ ยาก็ดีนะแต่ว่าเรื่องการรักษาจิตใจล่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยมากนะมันก็ช่วยมากอยู่นะเอาจริงๆ แต่ว่าคุยกับพวกผู้ใหญ่นี่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลย เพื่อนในกลุ่มของเรา มัสพิไทคือ เพื่อนร่วมห้องของเราบางคนเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะเธอไม่ต้องลุยเรื่องนี้คนเดียวนะ ฉันรู้ ฉันจะบอก ค่ะเดี๋ยวฉันจะ บอกข่าวเธออีกทีนะถ้าต้องการอะไรเดี๋ยวฉันจะบอกเธออีกทีนะต้องการอะไร และไอ้คนพวกนั้นน่ะมันสมควรแล้ว พวกเขารู้สึกแย่นะรู้ไหมทุกคนเลยอ่ะ ไอ้พวกนั้นคือพวกบูลลี่เราแน่เลย มืดโคตรมืดเลย อ๋อเอกสารหนึ่ง
Maya?
ไม่ยากเหรอ ภาพสายอะ อุ้ยอะไรอะ อุ้ยอุ้ยเฮีย กูต้องหนีกูต้องหนีละ เฮ้ย มันวิ่งแปลกๆเว้ย
Where am I?
ฉันอยู่ไหนอะ ชิบหายแล้วมันตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ย หนีพ้นยัง
Safe?
ที่ฉันปลอดภัย ยัง
Where did it even go?
ไอตัวนั้นมันไปไหนแล้ว
What the fuck was that thing?
ตัวบ้าอะไรอะ มาได้ยัง ฉันอยู่ที่สตูดิโอนะ มายาเหรอ มีปีศาจอยู่ด้วยเธอเป็นไรเปล่า อ้าวไม่ตอบกลับด้วย วัยรุ่นฆ่าตัวตายเหรอการฆ่าตัวตายของวัยรุ่นดำเนินต่อไปที่อาคารที่น่า infamous คือไม่มีชื่อเสียงก่อน แต่นี้บอกว่าไม่น่า อพาร์ตเมนต์เก่าแก่ในเคเทนตัส กลายเป็นที่รู้จักในการฆ่าตัวตายโดยมีเด็กสาววัยรุ่นกระโดดลงมาจากหลังคาทุกปีและจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่อาคารหลังนี้ถูกทิ้งร้างตั้งแต่นับ ตั้งแต่บริษัทนักพัฒนาบริหารจัดการประกาศล้มละลายและยังเข้าถึงได้ง่าย ไอ้ที่เราอยู่นี่เป็นที่ฆ่าตัวตายพวกวัยรุ่นเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะมีอีกหน้าหนึ่งด้วย ส่วนใหญ่เป็นพวกเด็กหนุ่มแล้วก็เป็นพวก เด็กน้อยแล้วก็พวกว่างงานไม่ได้ถูกขัดขวางจากชื่อ not ไม่ได้ถูกขัดขวางจากชื่อเสียงอันเลวร้ายของอาคารหลังนี้โดยมีหลายคนที่ยังเข้ามาอาคารแห่งนี้ต่อไปและศิลปินกราฟฟิตี้รุ่นเยาว์ใช้อาคารหลังนี้ในการทำงาน ในขณะเดียวกันความกังวลด้านความปลอดภัยของผู้อาศัยในท้องถิ่นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็ยังมีคนมาอีกนะฆ่าตัวตายขนาดนี้
Please.
ขอร้องละ
Not Maya, too.
มายาเองก็อยากเป็น หนึ่งในพวกมันเหมือนกันนะ
She has been acting weird lately.
ถึงช่วงนี้เธอจะทำตัวแปลกๆก็เถอะ นั่นไง มันมีสองหน้าจริงด้วย อันนี้หน้าเดียว ดีสามหน้าเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ อ่านใหม่ หน้าที่สองนี่คือ หัวข้อคือการฟื้นฟูอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกทิ้งร้างซึ่งพัฒนาโดยบริษัทญี่ปุ่นในปี 2551 เป็นปัญหามานานแล้วแต่ด้วยการนำสิ่งเหล่านั้นมาใช้ใหม่เราสามารถลดต้นทุนได้อย่างมากและตระหนักถึงวิสัยทัศน์ของเราสำหรับเคสเตนตัสใหม่ได้ดียิ่งขึ้น พยายามสร้างใหม่สองครั้งแล้วความล้มเหลวสองครั้งเนื่องจากสถานการณ์ภายนอกที่โชคร้ายเคสเตนตัสพยายามดิ้นรนที่จะฟื้นตัวโดยมีการว่างงานเพิ่มขึ้น สภาเทศบาลเมืองกำลังพิจารณาแนวทางในการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยตึงความเชี่ยวชาญที่เข้ามาในพื้นที่แต่ยังไม่มีการนำมาตรฐานที่มีประสิทธิภาพมาใช้ อันนี้อันหน้าเดียว CB มี3หน้า งานศิลปะของ CB ยังคงครองใจหนุ่มสาวดังนั้นเราจึงติดต่อเธอเพื่อแสดงความคิดเห็น โอ้ยเลย เธอจับตาดูผลงานชิ้นใหม่ของเธอโดยพูดว่าทั้งหมดที่ฉันทำเพื่อแสดงความรู้สึกของสาวๆเหล่านี้จากภายใน แต่ไม่สามารถแสดงออกมาภายนอกได้หากพวกเธอคนใดคนหนึ่งเชื่อมโยงกับ เด็กผู้หญิง ในศิลปะนี้ได้แล้วก็อีโพบี ก็อาจจะเป็นเพราะพวกเขากำลังประสบปัญหาในสิ่งเดียวกัน โอเคอ่านหมดละ เอ้ยมีติดป้ายยันด้วยเว้ย ของจีนนี่หว่า ไอ้นี่อีกแล้ว
Cherry blossoms bloom
ดอกซากุระ น่ะเบ่งบาน
within the grasp of death.
อยู่ในแกบอัปเดตกันเลย
With most flowers, the rot sets in, then they fall.
มีดอกไม้
That's the price of new life.
เยอะ ความเน่าก็เข้ามาร่วงหล่นเป็นราคาของชีวิต ใหม่
Not cherry blossoms, though.
แต่ไม่ใช่ดอกซากุระหรอกนะ
They bloom beautiful,
พวกมันเบ่งบานด้วยความงดงามแล้วก็ร่วงหล่นด้วยความงาม
they fall beautiful.
That's how I want my life to be.
นี่แหละ ชีวิตที่ฉันอยากให้เป็นล่ะ ทำไมเธอถึงไม่ตอบกลับล่ะ
Why is she not replying? On!
ตอบกลับสิ
I have to find her.
ต้องตามหาเธอให้พบ เฮียมีมดขึ้นมาได้ไงเนี่ยมดตัวใหญ่ด้วย โอ้ไม่อยากออกไปเลยเว้ย
That monster.
ปีศาจตัวนั้น
It's gone,
มันไปแล้วใช่ไหมนะ
right? Where is the studio?
แล้วสตูดิโอนั้นอยู่ไหนล่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย ภายในหมอกของโซเชียลมีเดียความสันโดษและความวิตกกังวลในวัยรุ่นวัยรุ่นทุกคนที่ให้สัมภาษณ์กล่าวว่าพวกเขารู้สึกละอายใจกับภาพเซลฟี่สุดเซ็กซี่ของพวกเขา ที่โพสต์ ผ่านทางออนไลน์พวกเขายังอ้างว่าพวกเขารู้สึกวิตกกังวลว่าจะไม่ได้รับ การกดไลค์ในรูปภาพ สิ่งที่เด็กทุกคนมีเหมือนกันคือความนับถือตัวเองต่ำมาก ยิ่งความวิตกกังวลและความมั่นใจลดลง ปฏิกิริยาตอบสนองต่อความสนใจเชิงบวกยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเท่านั้น ความรู้สึกสมหวังที่เขาได้รับหลังจากการกดไลค์ผ่านทางออนไลน์นั้นเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ใหญ่ที่จะเข้าใจได้ นอกจากนี้แม้ว่าจะได้รับการยอมรับแล้ววัยรุ่นก็ยังไม่สามารถมองการกระทำของตนในแง่บวกได้ แต่กลับไปสู่ความสิ้นหวังอย่างรวดเร็วโดยแสวงหาความสนใจมากขึ้นเพื่อเติมเต็มช่องว่าง วัยรุ่นที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะทางจิตใจเสี่ยงต่อการประสบปัญหาที่ กับ เสี่ยงต่อการประสบปัญหา เกี่ยวกับเนี่ย toxic อ๋อเกี่ยวกับ เหตุการณ์ toxic นะผม ก็พอเข้าใจได้นะ ตัวผมที่เพิ่งกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้รับการกดไลค์ หรือว่าการกด Subscribe ที่เยอะแบบเท่าที่ต้องการนะผม แต่ก็ยังพยายามสู้ต่อไปนะผม ถึงแม้จะมีคนมาคุยกับผมบ้างอย่างเช่นคุณ TNT นะผมที่ตามไลค์ <laughs> ตามมาคุยที่ไลค์เลยก็ขอบคุณด้วยนะผม เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลย
Maya,
เฮ้ย กด R3 ซูมไปด้วย
I hope you're all right.
มายาบอกว่าเธอจะไม่เป็นไรนะ นี่ตอบแล้วเว้ยก็ไม่ใช่นี่หว่า BTW เหรอ BTW แปลว่าอะไร มันเป็นคำย่อของอะไรอย่าตอบอย่าขอหายดิ BT เราจะว่าไปนะ แล้วเรื่องมหาลัยเป็นไงบ้างล่ะ ก็ มีหมอบอก ยังตัดใจไม่ได้น่ะยังไม่ต้องตัดใจตอนนี้หรอกนะ แล้วไงเหรอแล้ว เมื่อพวกเราไปที่มหาลัย เธอจะไม่กลับมาที่นี่แล้วเหรอไม่หรอกนะฉันต้องกลับมาแน่นอน พ่อแม่ของฉันคุณจะโกรธหัวขึ้นไฟแน่เลยถ้าฉันไม่กลับมาตอนช่วงวันหยุดนะแต่ว่าใช่แล้วอ่ะ ช่วยคิดเรื่องมหาลัยมากกว่านี้หน่อยนะโอเค ก็บอกแล้วไงว่าฉันไปไม่ได้นะมันไม่เหมาะกับฉันหรอก การเรียนมันไม่เหมาะกับฉันหรอกนะก็บอกแล้วไงว่าฉันจะช่วยเธอเองอ่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกแล้วไม่รู้ด้วยว่าจะทำไงได้ถ้าฉันเข้าไปไม่จริงหรอกนะ เธอคิดมากสับตัวเองไปแล้วนะ ภูมิใจสิ่งที่เธอเป็นสิ่งเดียวก่อนนะ เรื่องรูปภาพที่เธอส่งมาให้ฉันอ่ะ คือครูอุดิตอัดคืออะไรอ่ะ เธอสามารถเข้าชั้นเรียนศิลปะได้นะมันสามารถนำไปสู่ เธอสามารถ ใช้มัน ประกอบอาชีพได้นะ ฉันไม่ใช่มายานะโอเค ก็ยังคุยอยู่นะ
Doesn't get it.
ยังคุยชิวอยู่นะเอมิลี่นี่ไม่เข้าใจเลยเส้นเลย
Gotcha.
ไงล่ะ
So you don't really like this place.
เธอไม่ชอบที่นี่ใช่ไหมล่ะ
I get it.
ฉันเข้าใจนะ
People in this town see graffiti as nothing but
ผู้คนที่เห็น กราฟฟิตี้เนี้ย
trashy doodles.
ก็ไม่มีอะไรนอกจากไอ้พวกขยะ
And my classmates
และ เพื่อนร่วมห้องของฉัน
talk about me.
ก็พูดลับหลังฉันด้วย
Might not be a bad idea to leave town, actually.
อาจจะไม่ใช่ความคิดที่แย่นะที่จะหนีออกจากเมืองนี้แต่ ว่า
The great thing about graffiti is
สิ่งที่ ดีสุดกราฟฟิตี้นี้คือ
the world's your canvas.
มันเหมือนกับอะไรอะ
And as long as I'm with you,
ไม่ทัน เมื่อกี้ แต่ในที่ฉันอยู่กับเธอนะ
I can have fun anywhere.
ฉันก็สนุกได้ทุกที่อะไร
There's no way out.
ไม่มีทางให้หนี เหมือนมีคนแอบมองหรือเปล่าเมื่อกี้หรือว่าเป็นเราแอบมองเอง แต่ถามจริงเหอะเอมิลี่คุยกับเราตั้งเยอะขนาดนี้ทำไมไม่บอกกับเอมิลี่ว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหาอยู่เนี่ย
Maya,
มายา
are you here?
เธออยู่นี่หรือเปล่า
Is this
นี่คือสตูดิโอของเธอเหรอ
your studio?
Are these Maya's sketches?
นี่มันภาพสเก็ตของมายาเหรอ
These aren't even finished.
ถึงจะยังไม่สมบูรณ์ก็ เถอะแต่ว่ามันสวยมากงามมากเลยนะ
And they look this good. They seem happy.
ภาพนี้ดูมีความสุขจัง
A new life.
ชีวิตใหม่เหรอ
So full of life.
เติมเต็มชีวิต เต็มไปด้วยชีวิต โอ้มายา มาได้อย่างเนี้ยมายาเหรอ เธออยู่ไหนนะ ที่นี่มันอันตรายนะเราต้องรีบหนีไปแล้ว มายาตอบกลับทีขอร้องละ
Why won't she reply?
ทำไมเธอถึงไม่ตอบกลับล่ะ
Where are you?
เธออยู่ไหนอะ
Am I going crazy?
นี่ฉันจะบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยโอ้โห จู่ก็หล่นเองเลยนะ เอ้ยภาพนี้ไม่สมบูรณ์ดีกว่าภาพที่เราเห็นสเก็ตนี่
It's beautiful.
สวยงามจังเลย
Who did Maya have in mind?
ใคร กันนะที่มายาคิดอยู่ในใจน่ะ
Did you post this too?
เธอเป็นแอคท่าเธอทำท่านี้ด้วยหรือเปล่านะ
Even more followers.
มีคนติดตามอีกแล้วเนาะ
I lost followers
และฉันก็
again.
คนติดตามลดน้อยลงอีกแล้ว
Some new followers here.
มีฟอลเลอร์มีคนติดตามคนใหม่อยู่นี่ด้วย
I need to upload stuff like this
ฉันต้องอัปโหลด
to get as many likes as Maya.
ของอย่างนี้ เพื่อให้ได้ไลค์พอๆกับมายาเซ็กซี่จังนะชอบเว้ย
Sexy.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> Stop with the boring photos already.
เอ้ยเลิกถ่ายรูปง่าเบื่อนี้สักทีเถอะน่า
No sexy stuff, no followers.
ถ้าไม่มีของ18บวกไม่ติดตามนะครับ
Wow, you hate your followers?
อะไรกันนี่เกลียดคนติดตามตัวเองเหรอ โง่หรือเปล่าเนี่ยดอกเอ้ย
Come on, we want sexy pics already.
ไม่เอาหน้าเราต้องการรูป18 บวกหยุดทันทีเถอะนะหยุดเดี๋ยวนี้นะขอร้องละ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะผมอยากให้คนติดตามเยอะแต่ว่าก็ต้องฝืนตัวเองผมก็คือแบบทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบคือโพสอะไรที่มันแบบเซ็กซี่หรือว่าโพสแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างนี้ แบบโชว์รูปหน้ายิ้มหรือโชว์เดินร่างตัวเองนะผม
I'm sorry.
ขอโทษนะ
You have your own situation to deal with. I
เธอมีปัญหาที่ต้องแก้แต่ฉันไม่ได้อยู่ช่วย
was out of line. I was thinking selfishly.
ฉันเห็นแก่ตัวเอง
I'm so sorry.
ขอโทษทีนะ
No,
ไม่หรอก
I shouldn't have gotten mad.
ฉันไม่ควรโกรธอะไรอย่างนั้นหรอก
Thanks, Anita.
ขอบใจนะอนิตาชื่อเรา ชื่อเราอนิตา
I guess I haven't accepted Maya's death yet.
อ้าว มายาตายด้วยวะฉันว่าฉันยังไม่ยอมรับเรื่องการตายของมายาทีนะ
Huh?
ฮะ
Why did she jump from the villa?
ทำไมเธอถึงกระโดดออกจาก วิลล่าล่ะ
Why did she have to die?
ทำไมเธอต้องตายด้วยล่ะเอาเฮ้ยโดดตายไปแล้วเหรอ
Maya's dead?
มายาตายแล้วเหรอ
Wait.
เดี๋ยวนะ
Maya's really dead?
มายา ตายแล้วจริงๆเหรอ จะว่าไปมายานี่คนแสดงในอุลตร้าแมนเหรอ เนี่ย
How could I forget that?
นี่ไงกันนะ ทำไมฉันถึงลืมเรื่องนั้นล่ะ
Are you alright, Anita?
เป็นไรป่ะเนี่ยอนิตา
Hello?
ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
Then
งั้น
who's this?
คนที่คุยกับฉันคือใคร
Find it.
หามันซะ
Who?
หาอะไรล่ะใครกัน เอาแล้ว โอเคไว้ติดตามกันใน part หน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer แล้วอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part หน้านะผม บ๊ายบาย